สวัสดีครับ ตอนที่ 3 ของภาษาอังกฤษผิดบ่อยนะครับ เช่นเคยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงคำศัพท์สองคำซึ่งหลายคนค่อนข้างจะสับสนในการใช้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้สลับกันหรือใช้ผิดสองคำนี้ก็คือคำว่า fun และ funny ถ้ามองเผินๆเนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะเอ๊ะ fun กับ funny มันก็คล้ายๆกันนะมันน่าจะความหมายเดียวกันหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายแตกต่างกันพอสมควรนะครับดูความหมายกันก่อนคำว่า fun แปลว่าสนุกสนานคำว่า funny เนี่ยแปลว่าตลก มันก็กึ่งกึ่งคล้ายคล้ายๆกัน แต่ว่าถ้าเรามาดูจริงๆแล้วเนี่ยสนุกกับตลกเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย มันความหมายมันค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยเลยนะครับ ซึ่งคนจะสับสนบ่อยคือ เรามักจะใช้คำว่า funny เนี่ยนะครับ แทนความหมายว่าสนุกสนาน ซึ่งไม่ใช่ ซึ่งมันคนละความหมายกันนะครับมาดูกันก่อนคำว่า fun และ funny เนี่ย มันเป็นคำ adjective นะครับ เป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์มีประโยชน์ในการใช้ขยายคำนามหรือคำสรรพนามในประโยค สมมุติเราบอกว่าดูตัวอย่างกันหน่อย สมมุติเราไปดูหนังกับเพื่อนเสร็จเดินออกมาจากโรงหนัง เราหันไปบอกเพื่อนเราว่าหนังเรื่องนี้สนุกจังสนุกมาก เราก็ต้องพูดว่า The movie was อันนี้เป็น past tense นะครับ เพราะหนังจบไปแล้ว was very fun อันนี้ก็แปลได้ว่า หนังหรือภาพยนตร์เนี่ยสนุกมากใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้คำว่าเราอยากจะบอกว่ามันสนุก แต่ถ้าเกิดเราใช้คำว่า funny ล่ะ ความหมายเปลี่ยนทันทีนะครับ มันก็จะแปลว่าหนังเรื่องนี้ตลกมาก funny มาก เป็นหนังตลกไปเลยนะครับ หรือเราไปปาร์ตี้มา แล้วเราก็กลับมาเล่าให้เพื่อนเราฟังว่า ปาร์ตี้เมื่อคืนเนี่ย สนุกมากเราก็ต้องพูดว่าเราก็ต้องใช้คำว่า fun ถูกไหมครับ The party last night เมื่อคืนนี้ Was fun นะครับ ปาร์ตี้เมื่อวานนี้สนุกมาก ไม่มีมากครับโทษ ปาร์ตี้เมื่อวาน ปาร์ตี้เมื่อคืนนี้สนุก ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใช้คำว่า funny แทนคำว่า fun ก็คือมันก็จะแปลว่าปาร์ตี้เมื่อคืนนี้ตลก หรือจะแปลอีกนัยหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับ ความหมายในภาษาไทยเนี่ย ถ้าเราบอกว่าในภาษาอังกฤษถ้าเราพูดว่า the party last night was funny เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าปาร์ตี้นี้ตลกอย่างเดียว มัน แปลว่าปาร์ตี้นี้มันตลกตลกแปลกๆ หรือว่าแปลงๆ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค สิ่งที่ <coughs> ประโยคที่ หลายคนมักจะใช้ผิดบ่อยๆเลยก็คือ ประโยคนี้ I am funny คำนี้เนี่ย หลายคนจะพูดเวลารู้สึกสนุกว่า โอ้ I am funny I am funny ซึ่งจริงๆผิดนะครับไม่ได้ เราต้องบอกว่า I am fun หรือ I feel fun ฉันรู้สึกสนุกนะครับ I feel fun นะครับ I am fun เนี่ยมันแปลความหมายได้สองอย่างก็คือ แปลว่าฉันรู้สึกสนุก หรือฉันเป็นคนสนุกก็ได้ ถ้าเราจะบอกว่าเรารู้สึกสนุกเนี่ย เราก็บอกเลย I feel fun แต่ถ้าเกิดเรา ใช้ผิด เราไปใช้ คำว่า I feel funny แทนล่ะ มันจะแปลว่าอะไร I feel funny มันจะไม่ได้แปลว่าฉันรู้สึกสนุกละครับ มันจะแปลว่าฉันรู้สึกแปลกๆ ถึงคำว่า funny เนี่ยมันแปลว่าตลกก็จริงนะครับ แต่ว่า ในประโยคเนี่ย มันก็แปลได้นะครับว่าฉันรู้สึกตลก แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถแปลไปได้อีกว่า เอ๊ะฉันรู้สึกตลกตลกแปลกๆ เหมือนว่า เวลาคนที่แบบรู้สึกไม่ดีหรือแบบไม่สบายเงี้ยนะครับ เขาก็จะบอกกันว่าI feel funny ก็ฉันเนี่ยรู้สึกแปลกๆนะครับ โอเค ฉะนั้นเนี่ย <coughs> ต้องระวังนิดนึงนะครับในการใช้ คำว่า fun กับ funny เนี่ย ความหมายมันเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เราไม่สามารถใช้สลับไปมาได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะพูด ว่าอะไรนะครับ แล้วก็คิดความหมายของคำศัพท์ให้ถูกต้อง แล้วก็ใส่ลงไปในประโยคให้ถูกต้องนะครับ